สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มานำกันสามคนเลยครับมื้อนี้ <laughs> มาน้อง
น้องวุ้นจ้ะ น้องวายจ้ะ
น้องวายก็มานำครับ มื้อนี้ได้เป็น โอ้ย นึ่งปลาตัวใหญ่ๆ เลยครับมื้อนี้ น้องวุ้นน้องวายว่าสิมาห่อปลาคำใหญ่ๆ ฝากพี่ตอนน้อง เฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มสูตรเป็นคือเมี่ยงเนี่ยครับ แจ่วน้ำจิ้มมื้อนี้ แซ่บๆ อยู่ฮ่มไผ่ครับมื้อนี้ แดดแฮงเนาะ ทั้งแดดทั้งฮ้อน เอ้า ไผสิลองกินก็ซิมเบิ่งก่อนโลดเด้อ บ่มีข้าวครับมื้อนี้ ได้เป็นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนแซ่บๆ มื้อนี้ เอาจัดเลยน้องวุ้นน้องวายครับ ห่อแซ่บๆ ฝากพี่ฝากน้องเฮา
ขอชิมเนื้อปลา
ปลาใหม่ๆ สดๆ ครับ ปลาน้ำโขงบ่ ปลาน้ำโขงว่าซั่น จัดแซ่บๆ เลยครับมื้อนี้ มาเถิง พ่อดำต่อให้ก่อนเลยครับ พ่อดำนี่ นึ่งสมุนไพรเพิ่นว่า ครบชุดครับ ตะไคร้ใบมะกรูด มาใส่แซ่บๆ เลยครับ ลงมือเลย แซ่บเด้อ เอาแซ่บๆ เด้อ น้องวาย เนื้อปลาหวานบ่
หวานจ้ะ
ให้ตักให้อยู่บ่นี่ เบิ่งก้างเด้อครับ ยันก้างคาคอ นัวบ่ พ่อดำได้หนึ่งไง ไผสิเอา ให้น้องวาย เอาหลายๆ เด้อน้องวาย ใหญ่ทันหมู่ เพิ่นถามเข้ามา เพิ่นว่าน้องวุ้นอายุจักปีแล้ว เพิ่นว่า น้องวุ้นอายุจักปี
อายุใกล้สิ 11 แล้วจ้ะ
น้องวายเด้
12 จ้ะ
น้องวายก็ฮักเอากว่า โรงเรียนคือสิบ่ได้เปิดง่ายดอกเนาะ อีกเหิงครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยมื้อนี้
อู้
ห่อเลยครับ ใส่ขนมจีนเข้าไปก็แซ่บแล้ว
แซ่บอีหลีพ่อดำ
แจ่วเปรี้ยวหวานครับนี่ แซ่บบ่น้องวาย เต็มปากเต็มคำเลยครับมื้อนี้
เอื้อยวายเว้าบ่ได้แล้ว
จ้ำแจ่วน้องวุ้น มื้อวานนี้พาน้องวุ้นกินแจ่วบี มื้อนี้พากินหวานๆ ครับมื้อนี้
กินตาปลาก่อนเด้อพี่น้อง
ตาปลาอีกครับ อ้าว สดเลยน้องวาย แซ่บๆ เอาแฮงน้องยายเนาะ
มันไงนี่ แบบว่าฮ้อนแฮงแฮง
ยานี่ฮ้อนแฮงๆ ปลาตัวใหญ่ น้องวุ้นน้องวายสิกินเบิดอยู่บ่มื้อนี้
น้องวุ้นย้านกินบ่เบิดอยู่
<laughs> บีมันพอละมาออกแล้วตักเลยครับ เนื้องามครับ น้องวาย น้องวุ้นเด้
กินกับเอื้อยวายก็ได้จ้ะ
บุ้ย กับเอื้อยวายก็ได้จ้ะ ชวนพี่น้องมาแซ่บหรือบ่มื้อนี้ บอกพี่น้องเฮาแซ่บอยู่บ่
มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เอิ้นเอา
มื้อนี้มาแซ่บๆ นำกัน แบบแซ่บแฮงเลยพี่น้อง
แซ่บๆแบบสามคนเลยมื้อนี้
เสียดายเนาะแม่นกบ่มานำ
แม่น เสียดายแม่นกบ่มานำเพิ่นว่า แจ่วก็พอดีพอดีเลย เบิ่งพ่อดำสิเอาก้างออกให้ก่อน นี่เด้อ บาดนี้ตักเอาเด้อลูกเอ้ย พี่ ปลาตัวใหญ่ๆ เนื้อขาวๆ <laughs> คันสิกินปลาอันอื่นก็ย้านก้างคาคอเพิ่น เอาปลานิลนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดูนะ ลอกออกจากดูกตักเอาเด้อ
จ้ะ
เอาไว้ไกลบ่ได้ มดสิกัดเจ้าของ นี่วางท้องมันนี่น้องวุ้น วางท้องวางไส้มันแซ่บ ซดใส่ซดใส่ระวังก้างเด้อ วุ้น แมงวันมาแล้ว
ตัวนี้ดื้อแหละ
ดื้อบ่
ตอนพ่อดำกำลังสิถ่ายมันก็มากวน จนน้องวุ้นก็ว่า โอ้ยเนาะ
จับให้น้องวายหน่อยนะ จับให้เอื้อยวายป่ะ เอาบ่ ผักกรอบๆ ไล่แม่น้องวาย จับกึบ ห่อใส่ปลา ปลาใส่น้ำ ยังแซ่บ โอ้ เพิ่นห่อแล้วครับ
พ่อดำอีแบบเลยได้
<laughs> วายกินคำใหญ่ๆเลยมื้อนี้ ทางท้องมันพี่คัก ถามนี่เด้อ ลืม
หาผ้าอยู่
น้องวุ้นบ่มักบ่วางหนังท้องมันนี่ แซ่บนะ ตักเอาเด้อน้องวายเด้อ สดแจ่ว
กินข้าวปุ้นก่อน ได้ยินเสียงเพลง <laughs> เหมือนเสียงเพลงเลยอันนี้นะ ไม่ ตอนนั้นไง
เส้นขาวๆ สวยๆ เลยนี่ ยันกลางคาคอ <laughs> เบิ่งเอาครับ เนื้อขาวๆ เลยครับนี่ เอาเด้อน้องวุ้นน้องวายเด้อนี่ เนื้อขาวๆ เบิ่งซีมน้ำซุปมันก่อน
ข้าวเที่ยงก็ยังบ่กินเด้อพี่น้อง
อันนี้แหละข้าวเที่ยงเฮา แล้วเที่ยงเลยแหละนี่ เอาข้าวปุ้นเป็นข้าวบ่ดำว่า <laughs> น้องวุ้นน้องวายกินข้าวปุ้นเก่งครับ สีมันฮ้อนแน่จักหน่อย อิ่มแล้วบ่ คือกินน้ำแล้ว
ยังบ่ปานใดจ้ะ มันกลืนบ่ลง โอ้
ตับปลาครับ ตับปลา ตับปลาก็มี ไส้ปลาก็มี จัดเลย พี่น้องเพิ่นบอกว่า ให้น้องบุญกินก้อยปลาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
ก้อยปลา จะไปหาอยู่ไสอีกแหละ อันนี้ ว่าแต่พ่อดำสิไปหาอยู่ไสล่ะ
หาอยู่น้ำโขง
พี่น้องขอมาหลายอย่างแล้ว พ่อดำคือบ่เฮ็ดให้พี่น้องกินแน่นี่
ทยอยเฮ็ดไปนั่นแหละ <laughs> อ้าว
เอ้ย
<laughs>
มันมาสร้างโตเลยพ่อดำ
มาทุกโตเลย
ก็อย่า
มาโลด ถ้ามันมาไกลๆอีกนะ
น้องงัวบอกว่าน้องงัวมันอยากเข้ากล่องนำ
ระแวง
ไปเด้อไปเด้อ ส่วนน้องวุ้นจุเด้อ
<laughs> ปาดกินเนื้อเลย
แซ่บเสยแล้วครับ
พ่อดำเอาน้ำมาเนี่ย
อ้าว
อันนี้ก็ตกลงมา เอา
โอ้
น้องวุ้นสิบ่เบิ่งเด็ดขาด มันกินข้าวบ่แซ่บเด้อพี่น้อง บางอย่างนี่ ต่อหน้าเลย ถึงขั้นไปเปะเปะเปะ
เอาสักกินไม่ลงเลย
อิ่มแล้วบ่น้องวาย
อิ่มแล้วจ้ะ
น้องวุ้นก็อิ่มแล้ว พ่อดำเด้
ยังแหละ
พ่อดำกินหลายดีนี่ พี่น้อง เฮากินข้าวปุ้นทาเนาะ กินเหลือ
ก็ยังแซ่บอยู่
พ่อดำแซ่บอีหลีเด้อ พ่อดำหันไปเบิ่งพ่อดำยังแซ่บ
ถ้าฝีมือแม่นกนะ พ่อดำแฮ่งกินหลายกว่านี้เด้อพี่น้อง
เรื่องจริง ฝีมือแม่นก
แม่นกบ่ว่าง แม่นกเลยบ่ได้เฮ็ดให้ พ่อดำก็เลยเฮ็ดเอง
กินได้นี่นะ ตับปลา จัดๆ แซ่บ
ๆ มันบ่ขมบ่
บ่ขม ตับปลาบ่คือบีปลา
อร่อย แซ่บเด้อพี่น้อง
อิ่มบ่เดี๋ยวนี้
ยังกินถ่าพ่อดำอยู่แหละ
เอ้า พ่อดำก็อิ่มแล้วได้
เอ้า
มา
เอามันเบิดซะก่อน ตับปลานะ น้องวาย น้องวายนี่เพิ่นบ่ค่อยกินหลายครับ คนขี้จ่อย
เนาะ ขี้แห้ง
เอา
แต่ปลายังบ่เลย
ใส่
อันนี้อีกนิดเดียว
แซ่บๆนำกัน
ให้พ่อดำ
อ้าวยังไม่พอดำอยู่ เอา แซ่บๆนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเราไปกินกันเลยให้พ่อดำ
อำลาพี่ลำลาน้องได้บาดนี่ แซ่บๆ เนาะน้องว่ายลำลาพี่ลำลาน้องเขาแน่บาดนี่ฝากติดตามทางเพจ Facebook นำนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องวุ้นกับน้องวายและพ่อดำต่อๆไปด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงอกแรงใจเนาะเพิ่นติดตามมานี่ก็ห้อย 20,000 Subscribe แล้วได้น้องวุ้นน้องวายเอ้ย ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเอา
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ